เราใช้ชุดแรกเนาะ,ะชุดแรกก็ดีเลยใบยใหญ่ใบกลางเชื่อไอ้มาเห่ผลเห็นผลดีนะเนี่ยแมลงไม่ค่อยมีประหยัดยาครึ่งเดือนทิ้งก่อนเจ็ดวันหลังจากเอาแมกมาก,กับปุ๋ยน้ำละว่าแล้วมาผสมยาเชื้อรายาฆ่าแมลงสามวันอะ่ะเปลี่ยนแล้วแล้วก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆอไม่ต้องทําอะไรเลยดูนี่นานๆใส่ที <c oughs> มันแตกตาขึ้นเยอะแล้วทีดเป็นการถูมันก็รัดใบมาใมบสวยอะ่ะมันก็เคียวขึ้นอะ่ะแต่หนูว่าเฉยแล้ว เห็นตาเลยมันมันดีขึ้นน่ะแต่ต้นทีมโต้นทีมเป็นเยอะมันหายอะ่ะผมไม่ได้แมกมาตอนนี้มาช่วยชีวิตกับตายทั้งคนทั้งทุเรียนเนี่ยผมมาเจอตัวนี้แหละเจอแมกมาก็อีกเลยหุ่ยน้ำละวาน,นี่แหละนี่ผมขีดเนี่ยมันยังฟืน้นชีวิตเหมือนก็ฟื้นชีวิตผมเลยนะนี่นะดูมันกำลังต่อยอดดูต่อใบอ่อนเห็นไหมเนี่ยดูไม่ได้เนี่ยเหรอโอ้ก่อนนี่มานั่งนี่โอ้นี่ครับดวนเก่ามันเพื่อไอ น้ำมันยังติดอยู่แต่ว่ามันตายหมดมันไม่มีสิดธมือเห็นไหมอ๋อไม่ดำติิ์มือแต่ว่ามันยังมีรอยคราบเพียงเก่าอยู่เห็นไหมซิ่งต้องรอยไม่ให้ดูใช่แต่ว่าตัวมันไปไหนหมดตายแล้วตาย,ตายของพี่ประกอบเจอเพียอ,อะไรบ้างครับเพียจักรจันเพียไฟไฟเดง้งรับเพียไก่แจ้หายหมดยอดที่เป็นกา้านทูบตอนนี้เป็นไงบ้างครับหายหมดแล้วเนี่ยไม่มีแล้วจากยอดเป็นกา้านทูบตอนนี้ก็มียอดมีใบเต็มต้นเลยเนาะโน่นเลยตัวน,นู้นก็จะตายเนี่ยมันก็ัรัก้นมาแล้วเนี่ย นะฮะขอขอดูหน่อยฮะนะพาพาไปดูหน่อยต้นที่ว่าจะตายใบร่วงหมดอ่ะโอใบร่วงหมดใบร่วงหมดนั่นเริมรัดนล้วเนี่ยโอ้<ต>ที่ว่านะใบร่วงหมดฉีดไปกี่รอบมันได้ยอดอย่างเงี้ยฮะอันนี้ฉีดผลไปสองลผลผนไปสองลผลไอล้ผลนั้นมันคือาใบมันเริ่มเริมรุนะดละแล้วเนี่ยผลทนเช้าเนี่ยผลอ๋อมันโดนมันโดนเพี้ยลงแล้วก็ใบมันร่วงหมดนะตอนนี้ฉีดไปสองรอบสองรอบแล้ว ได้ยอดใหม่มาแล้วได้ยอดใหม่มาแล้วเนี่ยโอ้โหจริงแล้วมีตนหนอนชออหัวเลยอ่ะต้ลาดำเยอะจริงๆแล้ววันนั้นหนวดต้นนู้นนวดหน่อยครับใบร่วงเต็มเลยเหลือตะกิ้งนู่นน่ะน่ต้นไม้พลาน่น่ะๆ่นะเห็นไหมตัวนี้มันเขียวเลยเออเนี่ยบอกลุงมันเป็นยังไงเนี่ยข้ไปดูหน่อยข้าไทำไมมันถึงฟื้นได้ขนาดนี้บอกลุงมันเป็นไงเนี่ยทำไมเนี่ยมันจะตายหมดแล้วเนี่ยครับอ่าต้นโซมใบเหลืองต้นจะตายอยู่แล้วมันร่วงหมดเลยใบอย่ามันร่วงหมดเลยเนี่ยยยตนนนเเีี้่ โอ้แล้วมันฟื้นมาได้ขนาดนี้ได้ยังไงใช่ลุงก็พ่นยาอนี้แหละก็ไตตัวนี้แหละบอกตรงๆเนี่ยเพราะใบใช้แมกมาลาวานี่เองครับใบมันร่วงจังเลยใบเป็นแบบนี้เลยน้องเนี่ยใบเป็นแบบนี้จังเลยเนี่ยครับเนี่ยี่เก๋มากถ้าใบจะขาดจะด้านน้ำไม่ดูก็ไม่มีใบที่จะแนะนน้ำไม่ดูตอนนี้ตอนนี้หาใบไม่เจอเหาใบที่เลไม่เจอเลยจ้าจ้าจริงจริงบอกตรงๆยอดใหม่มันใช่สวยมากต้งสวยทั้งเงาทั้งมันเนาะแล้วตอนีแรกสิบพันะสิบแปดพนะเล็ก นค่เนีย่ย,ยต่อมป็อย่างนี้เลย อสวยมากจริงๆที่ผู้ใหญ่เอาแมกมา,มาผสมกับยาฆ่า,มมาแมลงแล้วมันดียังไงมันดีอ่ะเพราะว่าหนึง่งแบบเพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นอะไรบางอย่างมันไม่ข่อยเกาะกินเห็นเห็นเลยอ่ะเป็นสิบวันรู้เลยอ่ะแต่มันไม่มีอ่ะจริงๆอ่ะผมก็ไม่รู้จะวางไงก็เนะเอาตามันจริงว่ามันไม่มีไม่ใช่ว่ามาเสแสงคือใช้ <ๆ S 2> <น>เองกับตัวใช่ใช,ใช่เองใช่บอกตามที่ใช่จริงเนะี่ยเราใช่จริงๆมันเป็นแบบนี้ถ้าไม่ใช่ที่เห็นผ่านมามันก่อมีใบเรือเพลี้ยจักจั่นอะไรบางอย่างมันดูน้ำเลี้ยงเป็นใบเรือใบงอแข่ง หลวงมดแม่มาบันติมแตกยอดบ้านอะไยอดเลี้ยวๆชออไรอ้อนหน่อยมันจะดูดใบงอแล้วก็หลวงมด ดูน้ำเลียเ้ยงเกี่ยเราแตกใบอ่อนมามะมะแมลงเพี้ยมันมาเลยมันเริ่มมาเลยพอเริ่มใบหางพัดทูแล้วเริ่มเลยใบดาบพอเริ่มแตกพอเริ่มบานน้อยนะัน่นแหละมันเริ่มจะกนินแล้วใช่แมกมาผมอยากฆ่าแมลงไม่มีเลยไม่มีมันมีจริงๆกไม่ใชๆๆๆ่ไม่ใช่ว่ามันมีแล้วอว่าไม่มีก็มาดูได้เนี่ยดูทุกต้นไปดูเนี่ยมีงองอีกเนี่ยไม่มีไปดูได้เลยไม่ต้องขีดบอยแม็กมาเยี่ยมจริงๆรการทูเป็นอีกไห ไม่เป็นมันหายไปเลยเดินดูผมทุกวันทุกเย็น,นยทุกเช้าดูว่ามีมาแมลงไหมรักใบอ่อนไหมอะไรไหม <c oughs> ผมก็ฉีดแล้วเป็นสิ่งที่พอใจเลยรักใบอ่อนมาดีมาแมลงไม่มีแต่ายาเนี้ยโอเคเลยฉีดแล้วใบจะออกมาสวยมากใครเหนผมฉีดดิงงอ่ะอันนี้คือผสมยาฆ่า,มาแมลงด้วยใช่ไหมผสมที่ว่าเอามาฉีดเป็นไส้ฝอยเนี่ยใส่นิดหน่อยใส่ไอ้พวก เพืจัดจันบังนิดหน่อยช้อนช้อนกินข่าวอะไรอย่างนี้ผสมรวมกันไปเลยก็ไม่ได้ใส่เยอะหรอกยาฆ่าแมลงใส่เยอะไ่ได้ใส่ยอะถือว่าใบออกมาสวยมากเลยผมชอบถูกใจเลยแหละใช้มาหลายตัวแล้วจนจะไม่ทําแล้วทุเรียนคงจะเลิกละเลิกเอาทุเรียนไม่เอาแต่พอมาเจอมกมามาฉีดมีมากที่สุดใช้แล้วภูมิใจเมื่อก่อนก่อนที่จะใช้เยอะหรือแมลงเยอะฉีดอะไรยาตัวไหนมาก็ไม่อยู่ฉีดมาลยาแล้วรอมาละยาแล้วรอมาละยาแล้วไม่อยู่จริงนะ จริงๆผมถอดใจเลยนะหลังจากฉีดครั้งที่สองมาจนถ,ถึงวันนี้กี่วันนะน่าจะเดือนกว่านะอ,นอยู่ในนา,าขนาดเลยพี่น,น,น่าจะเดือนกว่าคือแต่ก่อนนี้กี่วันฉีดสิบวันไม่ใช่โกหกกันนะเดือนกว่าวนีะนะน่ตอนที่พี่ยาลงเยอะๆนะสิบวันใช้แมกมาเยี่ยมหลังจากเอาแม็กมากับปุ๋ยน้ำลาวามาผสมยาฆ่าแมลงฉีดี่ส่วนพี่เป็นไงเข้าใจไหมดีมากเลยใช้แมลงนี่จะไม่มีแต่เราภูมิใจมาก ก็งภูมใจจริงๆที่ป้าทำเองได้8ปดหมื่นใช่ปะครับไปเล้วกันล้านสา้ เป็นหมืนเป็นล้านกว่าใช่กี่ล้านเนี่ยร้านสันถ้ไม่มีแมกมามาะสมมาฉีด้นทุเรียนก็คงไม่ไม่เห็นทุกภาพนี้หรอกครับมันมันจะใบมันจะแห้งกรอบเปลียมันหลวงยาที่วยเอามาอยู่อยู่ดำบางส่วนบางกิ่งบางก้านไม่ตัวต้นครั้งที่เราฉีดตำนนใช่ใช่พรพอได้ตัวนี้มามันเหมือนแบบได้ทั้งต้นได้หมดทั้งใบทต้นเท่าที่อย่างที่เห็นเห็นเมาเใช่ใสวยองที่วยทุกตนจที่ผสมแมผสมฮอรมนผสมยาข้าแมลงอะรรวมกันในถังินแล้วก็ทาให ัเดียวกันอ่ะมันมันกระจายได้ตั่วต้นถึงทุกการเข้าทุกต้นทุกซอกทุกมุมของใบเลยมันกระจายสีกระจายอมนเรายอดกระเลื้อยไหล